อย่าลืมบุญใหญ่ ทำบุญด้วยสองสิ่งนี้ มีกินมีใช้ ไม่ขัดสนตลอดปีตลอดไป ทำบุญถวายสองสิ่งนี้ เพื่อชีวิตที่ราบรื่น ร่มเย็น มีความสุข มั่งมีเงินทอง เหลือกิน เหลือใช้ ตลอดทั้งปีตลอดไป ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ ให้ทุกท่านได้ทราบ เกี่ยวกับการทำบุญ ขอแนะนำให้ถวายสองสิ่งนี้ เพื่อชีวิตที่เป็นมงคล การงานราบรื่น การเงินคล่องตัว เหลือกิน เหลือใช้ ตลอดทั้งปีตลอดไปค่ะ สิ่งแรกข้อหนึ่งคือ การทำบุญถวายน้ำ การทำบุญถวายน้ำ เป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก ถึงขนาดว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแนะนำ ขาดอาหารเจ็ดวันตาย แต่ถ้าเราขาดน้ำเพียงสามวัน เราก็ตายแล้ว ดังนั้นน้ำจึงเป็นสิ่งสำคัญมากต่ออัตภาพความเป็นมนุษย์ ด้วยเหตุนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงให้ความสำคัญกับการทำบุญถวายน้ำแด่พระภิกษุสงฆ์มาก เพราะหากเราศึกษาจากพุทธประวัติ เราจะพบว่าพระพุทธเจ้าถึงกับให้พระอานนท์ไปบอกกับสามเณรรูปหนึ่งว่า ให้ไปทำบุญตักน้ำดื่มใส่หม้อไว้ให้เต็ม เพื่อให้พระภิกษุได้ฉันเป็นประจำสม่ำเสมอ เนื่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเห็นด้วยญาณทัศนะว่า สามเณรรูปนี้เป็นผู้มีบุญน้อยมาก ทำให้กลายเป็นเด็กเร่ร่อน อดอดอยากอยาก ไม่มีจะกิน เนื่องจากไม่เคยทำบุญกุศลไว้เลย หนำซ้ำในอดีตชาติ สามเณรรูปนี้ยังทำกรรมหนักไว้กับพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ชื่อสุเนตจนตกนรกหมกไหมยาวนานถึง แปดหมื่นสี่พัน ปี และไปเกิดเป็นเปรตผู้หิวโหย ทนทุกข์ทรมานมาหลายชาติ แต่พอสามเณรได้เติมบุญให้ตนเอง ตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงแนะนำ ด้วยอานิสงส์นี้เลยส่งผลให้มีคนไม่ยอมถวายเครื่องบริโภค จนทำให้สามเณรมีความสะดวกในการประพฤติปฏิบัติธรรมมากขึ้น แล้วสามารถบวชพระบรรลุอรหันต์ได้ในที่สุด เมื่อบรรลุธรรมแล้ว ญาติทั้งห้าร้อยของท่านที่ไปเกิดเป็นเปรต อดอดอยากอยากก็มาขอส่วนบุญ ซึ่งท่านก็ทำบุญทุกบุญ อุทิศไปให้ จนเปรตมีสภาพความเป็นอยู่ดีขึ้น มีบ้านมีเรือนอยู่ แต่ยังขาดน้ำดื่ม ด้วยเหตุนี้พวกเปรตญาติจึงมาบอกให้ท่านช่วยอีกครั้ง ท่านจึงทำบุญโดยการตักน้ำไว้ให้เต็มธรรมกรด เพื่อถวายสงฆ์ที่มาจากสี่ทิศ และอุทิศส่วนกุศลไปให้พวกเปรตญาติอีกครั้ง เลยทำให้เปรตมีน้ำดื่มน้ำใช้ขึ้นมาทันที การถวายน้ำดื่มน้ำใช้ไว้ในพระพุทธศาสนา ถือเป็นบุญที่มีอานิสงส์มาก เพราะถ้าไม่ใช่บุญใหญ่ หรือเป็นบุญที่มีความสำคัญแล้ว ทำไมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านจึงทรงแนะนำให้ทำ อีกทั้งบุญจากการถวายน้ำแด่พระภิกษุสงฆ์นี้ยังช่วยพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ไปเกิดเป็นเปรตให้พ้นทุกข์ได้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นให้เราปลื้มปิติเถิดที่จะได้ทำบุญค่าน้ำ ถวายน้ำฉันน้ำใช้ให้กับวัด เพราะการถวายน้ำเท่ากับเราต่อชีวิตให้พระ ต่อชีวิตให้สามเณร ซึ่งเท่ากับต่อชีวิตให้พระพุทธศาสนา เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปค่ะ ท่านผู้ฟังคะ ทุกท่านคะ ไม่น่าเชื่อ แต่ก็ต้องเชื่อว่าการถวายน้ำดื่มให้แก่พระภิกษุสงฆ์ รวมถึงการถวายน้ำหน้าพระพุทธรูปในบ้าน ก็ทำให้เราได้บุญกุศลไม่น้อย ยิ่งหากได้ทำบุญบริจาคน้ำดื่มให้แก่ผู้ที่ขาดแคลน หรือยากไร้ ยิ่งได้กุศลแรง ในวันนี้เราจึงแนะนำการถวายน้ำดื่มและเรื่องราวน่ารู้มาให้ทุกท่านได้ทราบค่ะ หากเราสังเกตจะเห็นว่าเวลาใส่บาตร ทำสังฆทาน หรือทำบุญต่างๆ ชุดทำบุญใส่บาตร หรือสังฆทานนั้นจะต้องมีน้ำดื่มอยู่เสมอค่ะ เรื่องนี้มีที่มาตั้งแต่สมัยพุทธกาล และยังมีความเชื่อที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา เช่น เคยมีเรื่องเล่าว่า หญิงนางหนึ่งได้ถวายน้ำที่สะอาดแด่พระภิกษุสงฆ์เพื่อคลายความกระหาย โดยพระท่านก็ได้อนุโมทนาและให้พรแก่นางว่า ให้ชีวิตมีแต่ความสุข สงบร่มเย็น ประดุจน้ำที่เย็นที่ถวายให้ และเมื่อนางนั้นตายไป ก็ได้ไปเกิดเป็นนางฟ้าที่อยู่ในปราสาทหรือวิมานที่มีน้ำล้อมรอบ นอกจากนี้ในหนังสือสวดมนต์หรือหนังสือธรรมะยังมีบทสวดถวายน้ำพระ โดยเชื่อกันว่าการถวายน้ำหน้าพระพุทธรูปทุกเช้าจะช่วยให้จิตใจเราเป็นสมาธิมีความสุขสงบ เริ่มต้นวันใหม่อย่างเป็นมงคล มีสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ ผ่านพ้นอุปสรรคได้ เกิดเป็นบุญกุศล ทำให้ชีวิตมีความสุขนั่นเองค่ะ และนี่คือบุญกุศลของการถวายน้ำดื่มค่ะ ข้อหนึ่ง ทำให้เรามีจิตใจใสสะอาดบริสุทธิ์ เหมือนดังน้ำบริสุทธิ์ ปราศจากความกระหาย ข้อสอง ทำให้เรามีชีวิตมีความราบรื่น เหมือนน้ำที่ไหลรื่น ข้อสาม ทำให้มีพละกำลัง อายุยืนคล่องแคล่วว่องไว ข้อสี่ ทำให้มีชื่อเสียง มีบริวารมาก ข้อห้า เงินทองไหลมาเทมา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ ข้อหก มีผิวพรรณผ่องใส ข้อเจ็ด มีสติปัญญาดี มีความสุข คำถวายน้ำพระพุทธเจ้า ตั้งนะโมสามจบและว่าดังนี้ อรหตาทีหิ นะวะ คุเนหิ สมันนาคตัสสะ สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังอุทกังเทมิ ข้าพเจ้าขอถวาย น้ำใช้น้ำฉันนี้ แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีคุณเก้าประการ มีความเป็นพระอรหันต์ สาธุ และข้อสอง การทำบุญถวายข้าวสาร การทำบุญถวายข้าวสาร การทำบุญข้าวสารหนึ่งถุง ได้บุญอะไรบ้าง ตามความเชื่อของคนไทย เมื่อเราทำบุญด้วยสิ่งไหน เราก็จะได้สิ่งนั้นกลับมา เช่น อยากกินอะไรชาติหน้า ก็ให้เราเอาสิ่งนั้นไปทำบุญซะตั้งแต่ชาตินี้ แต่ท่านรู้ไหมคะว่า จริงๆแล้วยังมีความเชื่ออื่นที่เรานึกไม่ถึง ซ่อนอยู่อีกค่ะ ทำบุญข้าวสารด้วยการตักบาตรข้าวสาร ทำให้เรามีกินมีใช้ ไม่หิวโซ ไม่อดอยาก ใช้หนี้กรรมให้เจ้ากรรมนายเวร ใครรู้สึกว่าเหมือนโดนรังควานอยู่ ให้รีบทำบุญรัวๆเลยนะคะ มีความเชื่อกันว่าข้าวสารหนึ่งเม็ดได้อานิสงส์ขึ้นกลับมาหลายเท่านัก ดังนั้นการทำบุญข้าวสารจึงใช้หนี้กรรมได้ไว แถมยังช่วยเรื่องการเงินที่เคยฝืดเคืองให้กลับมาคล่องตัวได้อีกด้วยค่ะ การทำบุญข้าวสารทำได้หลายวิธีได้แก่ ทำบุญข้าวสารด้วยการถวายสังฆทาน เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยการถวายสิ่งของจำเป็นแด่พระสงฆ์ อานิสงส์ผลบุญจะส่งให้ชีวิตหมดเคราะห์ หมดโศก จะทำสิ่งใดก็ราบรื่นไม่ติดขัด พบแต่ความสำเร็จสมปรารถนา รวมทั้งมีความเป็นอยู่ อุดมสมบูรณ์ไม่ขัดสน ทำบุญข้าวสาร นับว่าเป็นการทำบุญทำทาน เป็นการรู้จักเสียสละ ทรัพย์ของตนเอง และแบ่งปันให้ผู้อื่น ซึ่งผลบุญจะเกิดขึ้นได้นั้น ต้องมีจิตใจ ยินดีในการทำบุญให้ทานด้วยค่ะ คือทำบุญแล้วไม่มานั่งคิดเสียดายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบำรุงพุทธศาสนา หรือให้ทานแด่ผู้ยากไร้ เป็นการทำบุญที่มาจากจิตใจ อันไม่ยึดติด ไม่มีความโลภ ผลบุญจึงหนุนนำ ให้ชีวิตมีแต่ความราบรื่น ยามมีเรื่องติดขัด ก็มีผู้มาช่วยเหลือค้ำจุนค่ะ ทำบุญร่วมกับผู้อื่น โดยการร่วมทำบุญกับผู้อื่น ไม่ว่าจะทำบุญด้วยการบริจาคทรัพย์ หรือโดยทางอื่น จะส่งผลให้เนื้อคู่ดูดี ดวงชะตาแข็งแกร่ง เกื้อกูล ซึ่งกันและกัน และจะได้แต่เพื่อนที่ดีในชาตินี้ค่ะ คำกล่าวทำบุญข้าวสารว่าดังนี้ค่ะ คำถวายข้าวสาร อิมานิมะยังพันเต ตันทุรานิ สัปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ตันทุรานิ สัปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทิคารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ข้าวสารกับทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ข้าวสารกับทั้งบริวารเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์สุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ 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 และขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่เข้ามารับฟังได้บุญร่วมกันนะคะ ให้ทุกท่านประสบความสำเร็จกับทุกเรื่องที่ดีของชีวิตนะคะ สาธุ
ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ